Let's go!
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่งาน Grand Opening Riku Cos Pancake ค่ะ ซึ่งในวันนี้จะมีการเปิด line Product อะไรใหม่ๆบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังอย่างริคุคว้าตัวนางเอกแพนเค้กเขมนิจจามิกร มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ ที่สาวแพนเค้กได้ร่วมใส่ไอเดีย ดีไซน์สีสันของตัว lip tint ด้วยตัวเองกับริคุ Cross Pancake Velvet Lip Tint โดยงานนี้ได้จัดงาน Grand Opening พร้อมเปิดรับ dealer รายใหญ่ภายในงาน ทีมผู้บริหารแบรนด์มาร่วมพูดคุยถึงโปรเจกต์เงินล้านแห่งปีริคุ Cross Pancake นอกจากนี้ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ที่มาเผยเทคนิคสูตรลับในการจับเงินล้านในโลกออนไลน์ และจะมาสอนเคล็ดลับของการขายออนไลน์แบบไม่มีกั๊กณโรงแรม Grand Center Point เพลินจิตค่ะ
ครับก็แบรนด์ริคุนะครับเป็นสายญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น คือเราเนี่ยร่วมร่วมทำกับดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่น ชื่อคุณทานากะซังนะครับแกก็เป็นคนดีไซน์ตัวลิปนี้ขึ้นมาร่วมกับคุณแพนเค้กนะครับดีไซน์ของเราเนี่ยจะโดดเด่นตรงที่ว่ามีความเรียบหรูนะครับแล้วก็มีมีความน่าใช้นะครับด้วยความโดดเด่นของความลักษณะของความเป็นญี่ปุ่นนะครับผม
ก็ตัวนี้นะคะเป็นชื่อว่า Riku Cross Pancake Velvet Lip Tint ก็คือ Velvet เนี่ยจะเป็นเนื้อกำมะหยี่แต่ว่ามีความ matte อะค่ะ คือลิปลิป matte ข้างนอกทั่วไปอะค่ะ คือเวลาทาแล้วจะปากแห้ง แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะ ทาแล้วก็คือจะมีวิตามิน E ช่วยความชุ่มชื้น คือคือแท่งเดียวจบค่ะ ใช่ เนื้อมันจะนุ่มมากค่ะ คุณแพนเค้กเป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นหุ้นส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็คือคุณแพนเค้กเป็นคนเลือก packaging เอง สไตล์หวาน สไตล์หวานๆ สไตล์คุณแพนเค้กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เลือกเฉดสีเองด้วยค่ะ
ริคุจริงๆเป็นภาษาญี่ปุ่นครับแปลว่าพื้นฐานหรือว่า fundamental นะครับ
ค่ะ
ที่ผมเลือกคำนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันหนึ่งมันจำง่ายนะครับแล้วก็บวกกับความเป็นเรียบง่ายของชาวญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความเป็นพื้นฐานมีความเป็น basic มันก็เลยเข้ากันออกมาเป็นคำว่าริคุครับตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบสาม เอส เค ยู ก็จะมี cosmetic แล้วก็ skincare นะครับตัว skincare ก็จะมีทั้งโฟมล้างหน้าเซรั่มครีมนะครับแล้วก็ตัว makeup เนี่ยก็จะมีพวกดินสอเขียนคิ้วอายไลเนอร์แป้งฝุ่นนะครับแล้วก็ตัว lip tint นี้ที่ร่วมงานกับคุณแพนเค้กครับเราเปิดแบรนด์มาประมาณเกือบสองปีนะครับก็ต้องบอกว่า feedback เนี่ยเราดีมากๆครับเรามีฐานผู้บริโภคมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ
ก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาช่วยนะครับ เรียกว่าช่วงนี้ทุกคนก็ทราบเกี่ยวกับโควิด ต่อไปนี้เนี่ยเราต้องสวยกันภายใต้หน้ากากเนี่ยครับ ฉะนั้นยุคนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ disruptive technology นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของ การสร้างการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับเพื่อให้ทุกคนที่อยากเข้ามาร่วมธุรกิจกับริคุเนี่ยได้มีเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ได้มีรูปแบบวิธีการว่า disruptive technology ที่จะช่วยให้เติบโตนะครับในการสร้างธุรกิจเนี่ยให้มันเกิดความง่ายขึ้นอย่างไรนะครับโดยยุคนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการแชร์นะครับสร้างรายได้รวมไปถึงมีระบบ e-visual web e-service อะไรต่างๆนะครับเพื่อเข้ามาสนับสนุนนะครับให้แบรนด์ริคุเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับมีศักยภาพมากขึ้นนะรวมทั้งการฝึกอบรมนะครับการให้บริการต่างๆนะครับในเรื่องของการตลาดนะครับแล้วบริหารการขายยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยครับก็ตอนนี้นะครับผมก็จะช่วยดูในเรื่องของออนไลน์และออฟไลน์นะครับเนื่องจากผมก็มีประสบการณ์ มามากพอสมควรแล้วก็เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ด้วยนะครับก็เลยก็เลยเข้ามาช่วยนะครับในในการทำแบรนด์ริคุนะครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยตอนนี้ก็มี plan อยู่แล้วนะครับเพราะว่ายุคนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อเราใช้ disruptive technology เนี่ย มันไปได้ทั่วโลกนะครับไป worldwide เลยแบรนด์ริคุเนี่ยก็จะมีตัวแทนนะครับเรียกว่าต่อไปในอนาคตทั่วโลกนะโดยที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับในการบริหารจัดการ
เมื่อกี้ที่ถามว่าออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยคือถ้าออฟไลน์เนี่ยเรามีตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็บูธนะครับแล้วก็ในมัตสึโมโตะคิโยชิครับใน modern trade ทั่วไปนะครับในส่วนของออนไลน์เนี่ยอย่างที่อาจารย์เรียนไปก็คือเราจะเน้นทั้ง Facebook แพลตฟอร์มต่างๆที่ส่งเสริมนะครับโซเชียลมีเดียทุกทุกอย่างที่ส่งเสริมการขายเนี่ยเราก็มุ่งไปทางนั้นเช่นเดียวกัน
คิดว่าจะพาทุกท่านนะคะให้สำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับก็แบรนด์ริคุเองก็จริงๆก็ยังน้องใหม่นะครับเพิ่งได้สองประมาณสองปีเท่านั้นเองนะครับแต่เราเนี่ยได้รับเสียงตอบรับดีจากผู้บริโภคอันนั้นคือกำลังใจที่เราเนี่ยดำเนิน แบรนด์นี้ต่อไปนะครับก็ตัวริคุเองนะครับเรามีแฮชแท็กตรงที่ว่าถ้าริคุทำรับรองว่าดีนะครับเพราะว่าสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือเราเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะต้องบอกเลยว่าเราเน้นที่คุณภาพนะครับแล้วก็ ราคาเนี่ยเอื้อมถึงง่ายนะครับเราผลิตทุกอย่างเนี่ยที่เกาหลีนะครับก็ขอฝากแบรนด์น้องใหม่ริคุอันนี้ด้วยนะครับผม
เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงในตลาดเครื่องสำอางในตอนนี้เลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงไปแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ